เบื้องหลังทุกคำสั่ง คือความกลัวที่ไม่มีใครเห็น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์สงครามผู้นำ โลกไม่เหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องการตัดสินใจเรื่องผลกระทบของผู้นำหลายคนไปแล้ว แต่มาถึงบทสรุปนี้ เราจะลองมองลึกลงไปอีกนิดครับ มองผ่านการกระทำไปดูสิ่งที่อยู่ข้างในใจจริง ๆ ของพวกเขา
ค่ะ เป็นการมองเข้าไปในสิ่งที่อาจเรียกว่าสงครามภายในใจนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะเข้มข้นดุเดือดกว่าสงครามจริง ๆ ที่เราเห็นในข่าวซะอีก มันคือการต่อสู้กับเงื่อนไขภายใน กับความกลัว ความไม่มั่นคง หรือแม้แต่ความเปราะบางที่ผู้นำทุกคนต้องเจอค่ะ ไม่ว่าจะพยายามแสดงออกว่าแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
ใช่เลยครับ ภาพที่เรามักจะนึกถึงผู้นำคือความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญเหมือนกับว่าพวกเขามีคำตอบพร้อมเสมอ แต่พอเรามาดูข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดในซีรีส์นี้ มันทำให้เห็นว่าข้างหลังภาพนั้นน่ะ มันมีความซับซ้อน มีความหวั่นไหวซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ ไอความขัดแย้งระหว่างภาพลักษณ์ภายนอกที่ต้องคีบไว้กับความเป็นจริงข้างในที่อาจจะไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นเนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก จากที่เราได้ดูกันมานะคะ มันมีร่องรอยความกลัวพวกนี้อยู่ในผู้นำหลายคนเลย อย่างกรณีของปูตินเนี่ยดูเหมือนว่าความกลัวที่ฝังใจเขาอาจจะเป็นเรื่องที่กลัวว่ารัสเซียจะกลับไปอ่อนแอเหมือนช่วงหลังโซเวียตล่มสลายอีกครั้ง
อืม
ซึ่งความกลัวแบบนี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนการตัดสินใจหลาย ๆ อย่าง ที่เน้นเรื่องการสร้างความแข็งแกร่ง สร้างอิทธิพลกลับคืนมา
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องยุทธศาสตร์เพียวๆ แต่เป็นเรื่องการป้องกันความรู้สึกอ่อนแอภายในด้วย พอมองไปอีกฝั่ง อย่างเซเลนสกี้ อันนี้ก็เห็นชัด ความกลัวของเขาเป็นอีกแบบเลย คือกลัวว่าประเทศชาติอาจจะหายไปเลยก็ได้ อันนี้มันเป็นความกลัวที่ มันอยู่หรือไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ขับเคลื่อนการสื่อสาร การขอความช่วยเหลือ การยืนหยัดของเขาที่แบบดูเหมือนจะเกินกำลังคนธรรมดาจะทำได้
น่าสนใจนะคะที่ชี้ให้เห็นว่า แม้จะมาจากความกลัวเหมือนกัน แต่การแสดงออกมันต่างกันมาก
ครับผม
มันก็วนกลับไปที่แนวคิดสงครามในตัวเองอีกครั้งนั่นนะคะ ว่าอำนาจการตัดสินใจ มันไม่ได้มาจากความมั่นใจเต็มร้อยเสมอไป แต่หลายครั้งมันเกิดจากการพยายามจะเอาชนะความกลัว หรืออย่างน้อยก็ป้องกันไม่ให้สิ่งที่กลัวที่สุดมันเกิดขึ้นจริง หรืออย่างกรณีของสีจิ้นผิง ที่ข้อมูลเหมือนจะชี้ว่าเขากังวลเรื่องความไม่มั่นคงภายในประเทศมากๆ
ครับ
ความกลัวความแตกแยกตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่อยู่เบื้องหลังนโยบายที่เน้นการควบคุมเสถียรภาพอย่างเข้มงวดที่เราเห็นกัน
พอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงคำว่า
ภาระของผู้นำเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งจริง ๆ แต่มันคือน้ำหนักของการตัดสินใจแต่ละครั้งที่แบบ โอ้มันกระทบชีวิตคนเป็นล้านๆ
ใช่ค่ะ
กระทบอนาคตประเทศ หรือบางทีก็ทั้งโลกเลย เป็นภาระที่มองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันหนักมากจริง ๆ
แล้วก็ไม่มีใครเห็นจริง ๆ ด้วย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองภาวะผู้นำไปได้เลย จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดนะคะ ผู้นำที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่คนที่ไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย
อืม
แต่คือคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น แล้วก็ยังเลือกที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ทั้งที่ข้างในอาจจะยังรู้สึกกลัวอยู่ทุกย่างก้าวที่เดินไป
เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีใครเห็นจริง ๆ นะครับ แต่กลับเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ให้เกิดการกระทำต่างๆ ที่เราเห็นภายนอก
เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีการที่เราลองพยายามทำความเข้าใจสงครามในใจของพวกเขาดูบ้าง อาจจะทำให้เรามองการตัดสินใจ การกระทำต่างๆ ของผู้นำในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นหรือต่างออกไปจากเดิมก็ได้ อาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ อะไรคือแรงขับลึกๆ หรือความกลัวแบบไหนกันนะ ที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดหรือการกระทำที่เราเห็นและได้ยิน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ชวนให้เรากลับไปคิดต่อจริง ๆ ว่าเบื้องหลังภาพของอำนาจที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันยังมีมิติของเป็นมนุษย์ ความกลัว และการต่อสู้ภายในซ่อนอยู่อีกมากแค่ไหนนะครับ